นักปฏิบัติส่วนใหญ่มันจะพลาดตรงนี้แหละ แทนที่จะเริ่มต้นด้วยสตินะกลับไปพยายามทำสมาธิ ก็นั่งสมาธิกันหลายปีนั่งกันไปเรื่อยๆนะเดินจงกรม มุ่งไปที่สมาธิ ทิ้งสติ สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติเป็นมิจฉาสมาธิทั้งหมดแหละ นี่แต่ว่าบางท่านท่านมีบุญบารมีมาก นะท่านทำสมาธิอย่างนี้แหละ พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนี่บุญบารมีท่านเยอะนะ ถึงจุดหนึ่งจิตท่านดีดตัวผางขึ้นมา เป็นผู้รู้ขึ้นมาก็เห็นว่าเอ๊ะพุทโธนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนะลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูอันนี้จิตท่านจะตั้งมั่นขึ้นมา แต่ตรงนี้ ฝึกกันนานนะใช้เวลานาน แต่ถ้าอยากรวดเร็วหน่อยก็มีสติรู้เท่าทันจิตตัวเองไว้ นะหายใจเข้าพูดออกโทอะไรเงี้ยหรือรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้อย่างเงี้ย แล้วจิตหนีไปรู้ทันจิตถลำลงไปเพ่งรู้ทัน การรู้ทันจิตตนเองนะ เป็นทางปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุด นะลัดสั้นที่สุดเลย พอถึงจะเริ่มจากกายเริ่มจากเวทนาเริ่มจากสังขารดีชั่ว สุดท้ายก็ต้องลงที่จิต มันจะมารู้อยู่ที่จิตมาละอยู่ที่จิตนี่ไม่ใช่ที่อื่นเลย นะกิเลสอยู่กับจิต นะ กุศลก็อยู่ที่จิตมรรคผลก็อยู่ที่จิต เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถภาวนาแล้วตัดตรงเข้าถึงจิตใจได้เลยเนี่ย เราจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว